สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาวันเกิดค่ะ เป่าเค้กนะคะ
นี่เหรอมี โอ้โหมันมีดีกว่านี้นะ
รีวิว
เย็นนะ
นี่เลยค่ะ
เอา
มาเลยมาเลย
อ่ายังครับ
เออว่าสิบ้าอยู่ถอดเสื้อเนี่ย
กล้องกับพ่อเอิญค้ากล้องกับพ่อ
เย็นมาก
ได้ไหมคุณดีนะเห็นไหม
ยังไม่เสีย
เคยพูดหลายทีคิดจะมี
แล้วค่ะ มาเลยค่ะทุกคน
แล
เอาเลยนะคะ
เอาเลยครับ
เป็นยังไงคะ Happy Birthday นะคะ
หยุดนะ
หรือยังคะตรงกล้อง
คุณน้อย
เดี๋ยวนะหาหาเพลง
หรือยังคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ก่อนนะ
เอาเอียงมานิดนึงจะไม่เห็นมณีเออเอียง
มันมันแค่ไปหนึ่ง ดูผัก
พี่ตุ๋ยมาสิ
ผักมาติด
โอ้ติดฟันไม่เห็นค่ะไม่เห็นผักค่ะ เห็นแต่ฟันค่ะ
จะให้หัวเราะเลย โอ้ย
เพลงหวานแท้ อันนี้อันนี้ท่าท่าซบไล่กันได้เนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาเพลงให้ก่อน
เนี่ย นี่เพลงนี่ซบไล่นะเนี่ย
เอาเราก็เอาออกจากนี่หน่อยสิ
เอาเลยค่ะ อ่ะ
จ้า
อ่ะมามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าออกเหรอ
จ้าต้องเอาออกค่ะ
เอาออกนะ
เอาเหรอมันจะไม่สวย
ว่าลมมันมาแล้ว
จ้าเอาออกค่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ใส่เทียน
เออ
ห้ามเป่านะ
เราก็จะมาเป่าเค้กกันนะคะทุกคน
อืม อืม
มันแบบว่า Amazing มากเลยเนี่ย
Amazing มากเลย
เออที่จุดเทียนหรือที่ตัดเค้ก
เยี่ยมมาก
อ่ะ เอา
อ่า
เอ้าไม่ติด อีกสองอัน
นี่ไงนี่ไงสองอัน
แล้วทำไมผมกดเพลงไม่ได้
เออพี่พี่ต้อยอย่าไปทำพี่ต้อยมันจะไหม้มือ
อีก
มันดับ มันดับ
ไม่มันไม่ติดตั้งแต่แรก
จ้า
ตรงนี้ก็จุดให้ไหม
ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วค่ะโอเค
ยังครับเอานะ
อ่า หนึ่งสองสาม มาทางนี้เด้อผู้ใดอยากเห็นหน้าเต็ม
เอาเลยนะใครอยากเข้ากล้องนะคะ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะขยับกันขยับกัน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขออีกค่ะขออีก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ขอให้มีความสุขนะคะ
ขอบคุณค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สุขภาพแข็งแร ง
ตัวทั้งตัวทั้งซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช
ขอบคุณทองค่ะ รวยแล้วก็รวยอีกสูงกว่า
ค่ะ
้
เก่าเด้อขอบคุณ
ไปแล้วกันอย่าลืม
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
แดง แดงแดง
ขอบคุณพี่พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
นี่ชอบบรรยากาศ เออ เออ ต้องให้เจ๊ตุ๊กวัยรุ่นหน่อย เออ
เอาไปรุ่นไว้
เออ เออ
วัยรุ่นวัยรุ่น
เออ
ไปรุ่นต่อ
เอ้ยเราไม่ได้
อธิษฐานอธิษฐานค่ะอธิษฐานค่ะ
จ้า
อธิษฐานเอาค่ะ
ขอให้ พี่พี่พี่น้องๆ แล้วก็เรามีความสุขความเจริญทุกๆคนนะ
วันเกิดพี่ตุ๊กค่ะ
น้องผู้ให้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
รวยร่ำรว ยร่ำรวยอยู่แล้วร่ำรวย
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ชอบแบบนี้เลย เออ
Happy Birthday นะคะพี่ตุ๊กจงสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ
ดูดูดูเฮียแกยิ้มดูยัง มีความสุข ไปถ่ายรูปแกหน่อย เออ ไปถ่ายคู่กับแกหน่อยดิไปพวกเราน่ะ
มามา
ทีมเราไป
ก็ก็มีหลายมีมี
มาเร็วเร็ว ไป
มี
เอามายืน